ทักทายสบายดีคือเก่าครับ พี่น้องผม พอดีมื้อนี้ ว่างๆแน่ก็เลยแวะมาเบิ่ง ต้นบอน ต้นบอนก็มาเห็น ต้นกล้วย ต้นกล้วยใบ แห้งๆ มีใบแห้งสี คือยังถืกแดดเผา แต่มาสังเกตเบิ่งแล้ว บ่แม่นครับบ่แม่น มาสังเกตเบิ่งแล้วบ่แม่นเลย มาสังเกตเบิ่งแล้ว มาเบิ่งดิน มาเบิ่งดินแล้ว มีแต่ไอ้พวกคล้ายๆกับ ไอ้แมงบงน้อยบ่เอิ้นเขาเจ้าเอิ้นอีหยัง แมงบงน้อยหลายหลายบัดนี้พอดี ต้นตอเพิ่นนี่ ตอเพิ่นนี่เป็น ตอเน่าตอเก่าบ่ได้เอาออกบ่ทันได้แยกหน่อ ก็เลยคิดว่า ฮากเพิ่นอาจจะถูกทำลาย เดี๋ยวมื้อนี้ก็เลยสิมาลองรื้อเบิ่งครับสิรื้อเบิ่งดินแล้วก็สิถือโอกาส เปลี่ยนดินไปนำ แต่ถือโอกาสเปลี่ยนดินไปนำเพราะว่าใบรู้สึกจะใบจะเสียหายเยอะ ใบเสียหายเยอะ ครับใบเสียหายเยอะเลย อาจจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับ ฮากบ่สมบูรณ์เพราะว่ามี ตัว บ่งบ่เอิ้นเอิ้นหยังอาจจะ เพราะว่าเวลาถึงน้ำแล้วนี่ สิแตกออกมาบักหลายเลย ตัวบ่งๆ คล้ายๆกับ ตะขาบอะบ่เอิ้นบ่รู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นอิหยังแต่ว่าอยู่ใต้ดินนี่แหละ ก็เลยถือมื้อนี้ถือโอกาสมา เปลี่ยนดินซะเลยนะครับพอดีมื้อนี้บ่ได้ ไปทำงาน เพิ่งเสร็จจากธุระมา นี่ครับใบเสียหายใบเสียหายหลายเลย หน่อไม้ก็กำลังแตกออกมานะครับ หน่อไม้กำลังแตกออกมา ก็เลยสิลองเปลี่ยนดินเพราะว่าถ้าเป็นลักษณะนี้ต้องมีปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอน นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนดินแล้วอาจจะ สังเกตอาการเบิ่งจัก อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ การเปลี่ยนนี่ก็ต้องรื้อเบิ่งก่อนว่า ไอ้ดินข้างล่างกับตอเก่า มันเน่านั่นบ่นะครับต้องรื้อเบิ่งก่อน ครับนี่ก็นั่งอยู่ไกลๆ ขวัญใจมหาชน <laughs> ขวัญใจมหาชน นะครับขวัญใจมหาชน ก็เลยเดี๋ยว มารื้อดินกันครับเดี๋ยวมารื้อดินมาเปลี่ยนกระถางพอดี ซื้อดินซื้อกระถาง ก็สิกระถางเก่าเลยนะครับใส่เข่งใส่เก่าแต่ว่าดินเนี่ย ดินจะได้เอาออก นะครับ แต่ว่าเราไปลงมือกันเลยครับ